มาเลย สู้ๆนะ นิดนึงนะคะ 10% เสร็จค่ะ โอเค เก่งมากค่ะ เสร็จแล้ว ชึบ เสียงคนโดนตัด อื้อหือ อื้อหือ อันนี้มันแทงจ้ะ นี่นะ เดี๋ยววัดให้ นี่เลย พยายามทำให้ค่อยๆอยู่นะคะ เจ็บมากไหมคะ
เจ็บแบบตอน10% ตอนไม่ได้ใส่แล้วเจ็บ
แต่ว่ายาชาช่วยได้อยู่เนาะ
อืม
น่ะ อิงตัดข้างนี้แล้วนะคะ มันมีเขียวๆ มันน่าจะมีหนอง เดี๋ยวอิงขอใส่ยาด้านนี้นิดนึง อันนี้เป็นยาฆ่าเชื้อของรัสเซียห้ามเลือดด้วย แสบนิดนึงค่ะ แสบไหม โอเค ในกล้องเห็นไหม ว่ามีเขียวๆนิดนึง น่าจะเห็นอยู่นะคะ อันนี้ปวดหน่อยนึงนะจ๊ะ อยากเบรกไหมคะ
ไม่
โอเคได้ค่ะ อยากเบรกบอกได้เลยอิงเบรกให้ หายใจเข้าลึกๆ หมายถึงอิงเนี่ย <laughs> อิงขอโทษ อิงตัดต่อแล้วนะ นิดเดียวค่ะ อันนี้เราจะเอาออกกันแล้วค่ะ โอ้โห มีก้ามปูอยู่นะเนี่ย ปูใหญ่อยู่นะคะ ว้าว ชึบ
โล่ง
ดีใจที่โล่งนะคะ ตรงนี้ไม่เจ็บเนาะ
ไม่เจ็บค่ะ
ถ้าไม่เจ็บถึงโคนก็จะไม่ต้องตัดไปให้มันถึงโคนนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราทำความสะอาดรอให้เล็บยาวออกมา พอเล็บยาวออกมาก็ทำทรงเหมือนที่อิงทำให้แบบนั้น มันจะไม่ค่อยเป็น ทำตามที่อิงแนะนำได้เลย โอเค เรียบร้อย